หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับพวกเรานั้นได้พาเพื่อนๆเนี่ยไปทำความรู้จักกับเรื่องราวของเกมเดินหน้ายิงระดับตำนานอย่างเกมนะครับที่มีชื่อว่าตัวของ Doom กันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยคราวนี้พวกเรา Anidex Play เลยอยากจะพาเพื่อนๆไปดูบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดกับการกวาดล้างครั้งสุดท้ายที่จะชี้ชะตาทั่วทั้งจักรวาลว่าจะรอดหรือว่าจะร่วงกันแน่กับ Doom Slayer ใน Final Part กันครับ เราก็มาเข้าเรื่องเข้าราวกันเลยดีกว่าครับหลังจากที่ Doom Slayer นั้นเนี่ยสามารถทำการกอบกู้โลกจากการรุกรานของมิตินรกรวมไปถึงจัดการนะครับกับตัวการหลักที่ถูกคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งนะครับอย่าง The Icon of Sin ตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าโลกมนุษย์นั้นน่าจะสามารถบอกได้เลยแหละครับว่ารอดพ้นจากวิกฤตการณ์การรุกรานไปได้แล้วนะแต่ก็เหมือนว่าเหตุการณ์ความไม่สงบนั้นยังคงค่อยๆก่อตัวขึ้นมาในอีกช้าๆนะครับเพราะเหล่าปีศาจนั้นที่ยังคงเหลืออยู่ก็ได้วางแผนนะครับที่จะรุกรานโลกอีกครั้งอยู่ดีโดยพวกมันนั้นนะครับได้คิดจะครอบงำดินแดนศักดิ์สิทธิ์เพื่อใช้เป็นเส้นทางนะครับสู่การบุกรุกอีกครั้งหนึ่งแต่พี่ Doom Slayer ของเรานั่นเองนะครับก็ได้รับรู้เรื่องนี้เหมือนกันนะเขาเลยทำการออกตามหาเซราฟิมครับเพื่อทำการช่วยวิกฤตการณ์ครั้งนี้ให้ผ่านพ้นไปได้เพราะดูเหมือนว่ากำลังของพี่ Doom Slayer คนเดียวนั้นก็น่าจะไม่เพียงพอนั่นเองครับอีกทั้งการที่ Doom Slayer นั้นได้สังหาร The Icon of Sin ลงก็ทำให้มิติต่างๆนะครับเริ่มไม่เสถียรเท่าไหร่อีกด้วยนั่นนะครับเลยทำให้พี่ Doom ของเรานั้นจำเป็นจะต้องร่วมมือกับดร.เฮเดนอีกครั้งเพื่อหาทางในการกอบกู้โลกของพวกเขาเอาไว้ให้ได้โดยที่พี่ Doom ของเรานั้นนะครับก็ได้ถูกส่งไปยังห้องวิจัยกลางทะเลของ UAC นะครับเพื่อหาทางนะครับปลดผนึกร่างของเซราฟิมที่คาดว่าจะถูกผนึกอยู่ในสถานที่แห่งนี้จนเมื่อ Doom Slayer นั้นได้กุญแจและมายังสถานที่ผนึกของเซราฟิมแล้วเฮเดนนะครับก็ได้บอกด้วยนะว่าเซราฟิมนั้นเป็นผู้มอบพลังให้แก่ตัวของพี่ Doom ครับโดยหลังจากปลดผนึกเซราฟิมออกมาแล้วเนี่ยเขานั้นนะครับก็ได้ทำการบอกให้ตัวของ Doom Slayer เนี่ยเป็นคนกอบกู้โลกเพื่อตอบแทนนะครับที่เขานั้นได้ทำการมอบพลังและทำการสร้างตัวตนของ Doom Slayer ขึ้นมานั่นเองครับแต่พอกลับมาที่ยานหลักนักวิทยาศาสตร์นะครับก็ดันบอกว่าแท้จริงแล้วนั้นเฮเดนนั่นแหละครับคือเซราฟิมแต่ว่าการโอนกลับข้อมูลของตัวเซราฟิมนั้นก็ดันเกิดปัญหาครับและไอ้เจ้าปัญหาที่ว่านี่ครับก็ทำให้เขาไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้อย่างสมบูรณ์ทำให้ Doom Slayer นะครับจะต้องรับหน้าที่ในการไปนำเอา Light Sphere นะครับหรือว่าถ้าเกิดเราจะพูดให้เห็นภาพมากขึ้นก็คือลูกแก้วที่บรรจุพลังชีวิตของ The Father ผู้สร้างขึ้นมาให้กับเซราฟิมเพื่อทำการฟื้นคืนชีพให้ The Father และช่วยให้เซราฟิมนะครับกลับมาเป็นปกตินั่นเองแต่ว่าสิ่งนั้นนั้นมันก็กลับอยู่ในมิตินรกซึ่งเซราฟิมเองนะครับก็ไม่สามารถเข้าไปในที่นั่นได้เลยทำให้จะต้องกลายเป็นตัวกลายเป็นงานนะครับของพี่ Doom Slayer เท่านั้นที่จะต้องเข้าไปคนเดียวและออกตามหา Light Sphere นั่นเองครับซึ่งเรื่องราวนี้มันก็จะเป็นเรื่องราวของ Doom Eternal The Ancient God Part ที่ 1 ครับ หลังจากที่ Doom Slayer นั้นได้ทำการฝ่าฟันการต่อสู้ไปอย่างมากมาย ในที่สุดแล้วเนี่ยเขานั้นก็ได้มาถึงแท่นผนึก Light Sphere ในที่สุดทันใดนั้นเองนะครับที่พี่ Doom นั้นได้ Light Sphere มาอยู่ในมือ พี่แกเนี่ยก็เลยดันบีบมันจนแตกคามือเฉยเลยนะ ก่อนที่เขานั้นเนี่ยจะได้นำลูกแก้วผนึกวิญญาณนะครับของ Dark Lord กลับติดมือมาแทนครับ เมื่อกลับมาที่ยานครับ ทุกคนนั้นก็เห็นว่าพี่ Doom ของเรานั้นกลับมาพร้อมกับวิญญาณของเจ้านรก ทุกคนเนี่ยก็เลยเลือกที่จะอพยพหนีไปนั่นเองครับ แต่มันก็มีนักวิจัยอยู่คนหนึ่งที่เข้าใจการกระทำของ Doom Slayer นะเพราะว่า Doom Slayer นั้นเนี่ยเราก็ต้องพูดตามตรงว่าเขาเนี่ยตั้งใจจะไปยังดินแดนเออร์เด็กนะครับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกพวกปีศาจนั้นยึดครองไปนั่นเอง โดยการที่ Doom Slayer นั้นครอบครอง Light Sphere ของ Dark Lord อยู่นั้น มันจะทำให้พี่ Doom ของเรานั้นถูกมองว่าเป็นพวกปีศาจครับและจะสามารถเข้าไปยังเออร์เด็กได้นั่นเองครับโดยเป้าหมายของ Doom Slayer ก็คือการคืนชีพให้กับเจ้าแห่งปีศาจอย่างสมบูรณ์ก่อนที่เขานั้นเนี่ยจะจัดการมันด้วยตัวของเขาเอง เพื่อให้ปีศาจทั้งหมดนั้นถูกทำลายไปด้วยครับ แม่แผนพี่แกเนี่ยเรียกได้ว่าบ้าบิ่นนะครับเจ้าขนมบ้าบิ่นนี่สู้ไม่ได้เลยนะ ตอนแรกเนี่ยมองแทบไม่ออกกันเลยนะยังดีแหละครับที่มีนักวิจัยคนนี้แหละที่พอเข้าใจการกระทำของพี่ Doom ได้ นั่นเลยทำให้เขานะครับทำการตัดสินใจที่จะช่วยเหลือให้ Doom Slayer นั้นทำตามเป้าหมายตามที่เขานั้นตั้งใจนั่นเองครับและในที่สุดพี่ Doom นั้นก็ได้มาถึงเออร์เด็กจนได้ เขาจึงได้มุ่งหน้าไปยังลูมินาเรียม เพื่อใช้ Light Sphere ของ Dark Lord ในการคืนชีพกายหยาบของเจ้าแห่งความมืดขึ้นมาครับ แต่เมื่อไปถึงที่ลูมินาเรียมแล้วเนี่ย Doom Slayer นั้นก็กลับจำเป็นจะต้องเผชิญหน้ากับเซราฟิมที่เข้ามาขัดขวางนะครับไม่ให้ Doom Slayer นั้นคืนชีพ Dark Lord ขึ้นมาให้ได้ แถมตัวของเซราฟิมเองเนี่ยก็ยังถูกพลังของปีศาจครอบงำอีกด้วย เอ๊ะมันก็แปลกๆเนาะทำให้ทั้งสองนั้นเข้าต่อสู้กันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แน่นอนแหละครับว่าก็กลายเป็นพี่ Doom ของเราเนี่ยคว้าชัยไปได้ แต่ก่อนที่พี่ Doom นั้นจะปิด job ของเขาครับ The Father ที่ไม่รู้ยังมีชีวิตอยู่ได้ยังไงเนี่ยก็ได้ทำการ teleport นะครับร่างของเซราฟิมหายไปซะเฉยเลยนะ แต่ถึงแบบนั้นเองแล้วครับพี่ Doom ของเราเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรใยดี เพราะเป้าหมายของเขาคือการคืนชีพ Dark Lord ให้กลับมาให้ได้เพื่อที่เขานั้นจะได้ทำการตืบมันด้วยตัวเองครับตัวเขานั้นได้มุ่งหน้าไปยังแท่นพิธีครับเพื่อทำการคืนชีพ Dark Lord ให้กลับมา หลังจากที่พี่ Doom ของเรานั้นนะครับได้ทำการส่งมอบ Light Sphere ของ Dark Lord ไปแล้วเนี่ยในที่สุดเขานั้นก็ได้เผชิญหน้ากับ Dark Lord จนได้ครับแบบตัวเป็นๆกันสักทีอะนะแต่แท้จริงแล้วครับ Dark Lord นั้นก็ไม่ใช่ราชาแห่งปีศาจแต่อย่างใดแต่มันนั้นก็กลับเป็นนักรบที่โหดเหี้ยมไร้ปราณีและมันก็คือร่างกายและตัวตนของ Doom Slayer ในโลกปีศาจนั่นเองครับ โดยหลังจากชุบชีวิตเจ้าแห่งความมืดมาได้แล้วเนี่ยพี่ Doom นั้นก็ได้ยิงปืนอัดเข้าใส่ทันทีเลยล่ะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าในสถานที่แห่งนี้นั้นพวกเขาไม่สามารถต่อสู้กันได้โดย Dark Lord นั้นก็ได้บอกให้ Doom Slayer นั้นไปหาเขาที่นครอิมโมราเมืองหลวงนะครับแห่งนรกเพื่อที่จะได้ทำการต่อสู้ตัดสินใจกันโดยทางฝั่งของ Doom Slayer ชนะปีศาจทุกตัวที่อยู่นอกมิตินรกนั้นก็จะสลายหายไป รวมไปถึงทางเชื่อมมิตินรกนะครับทุกทางก็จะถูกปิดตายลงอย่างถาวร แต่ถ้าหาก Dark Lord ชนะกองทัพปีศาจก็จะมุ่งหน้าบุกไปยังมิตินะครับเพื่อยึดครองทุกดินแดนนั่นเองครับนั่นเลยทำให้พี่ Doom ของเรานั้นจำเป็นจะต้องออกตามหาเส้นทางนะครับเพื่อไปยังเมืองอิโมราให้ได้ โดย The Father นะครับก็ได้ให้ข้อมูลว่าการที่จะไปที่ยังอิโมราได้นั้นนะครับจำเป็นจะต้องอาศัยพลังของ Gate of the Womb ครับประตูมิติที่ Father นั้นนะครับเป็นคนสร้างขึ้นในอดีต โดยต้องใช้พลังของ Wraith Crystal ครับในการเป็นแหล่งพลังงานทำให้ Doom Slayer นะครับจะต้องเดินทางไปยังอาร์เจนตินัวสถานที่ที่มี Wraith Crystal เก็บเอาไว้อยู่นั่นเองครับมาต่อกันเลยนะครับ Doom Slayer นั้นได้เดินทางไปยัง World Sphere ครับซึ่งเป็นสถานที่ที่มี Wraith Crystal อยู่ โดยพี่ Doom ของเราเนี่ยก็ได้เข้าไปหยิบเอามาอย่างไม่ยากเย็นกันเลยล่ะครับแถมนักวิจัยที่ช่วยเหลือพี่ Doom นะครับมาตลอดนั้นก็ได้ค้นหาพิกัดของ Gate of the Womb เจอแล้วนะ มันเลยทำให้ Doom Slayer ของเรานะครับได้ทำการมุ่งหน้าไปยังสถานที่ของประตูมิติในทันทีกันเลยล่ะครับแม้ว่าจะวุ่นวายกันสักเล็กน้อยแต่พี่แกนะก็ได้ฝ่าฟันพวกปีศาจที่ยังหลงเหลืออยู่บ้าง แต่ในที่สุดแล้ว Doom Slayer นั้นก็สามารถเปิดประตูมิติ และเดินทางไปยังเมืองอิโมราได้ในที่สุดครับ Doom Slayer นั่นเองครับได้ทำการเข้าเผชิญหน้ากับกองทัพของ Dark Lord แต่ถึงแบบนั้นเองแล้วเขาก็ได้มีกำลังเสริมนะครับตามมาช่วยอีกแรง ซึ่งเห็นซีนนี้แล้วเนี่ยก็นึกถึง Avenger Endgame กันเลยนะครับ โดยกองกำลังที่มาช่วยเหลือ Doom Slayer นั่นก็คือกองทัพ Night Sentinel ครับที่เป็นพันธมิตรของ Doom Slayer มาช่วยเป็นกำลังรบในการต่อกรกับกองทัพของเหล่าปีศาจอีกด้วยครับนั่นเลยเป็นกำลังรบสำคัญนะครับที่ทำให้ตัวของ Doom Slayer นั้นสามารถพุ่งตรงนะครับเพื่อเข้าไปหา Dark Lord ได้ในที่สุดและแล้วนะครับในที่สุดแล้วการต่อสู้เพื่อตัดสินชะตานะครับของจักรวาลก็ได้เริ่มต้นขึ้นทั้ง Doom Slayer นะครับและเจ้าแห่งความมืดที่ได้เข้าห้ำหั่นกันอย่างดุเดือด แต่เมื่อการต่อสู้นะครับดำเนินไปได้ในระยะหนึ่งแล้วเนี่ยตัวของ Dark Lord นะครับก็ได้ทำการเปิดเผยความจริงอีกแล้วนะครับเป็นความจริงบางอย่างที่เรียกได้ว่าช็อกทั้งคนดูช็อกทั้ง Doom Slayer ช็อกทั้งคนเล่นรวมไปถึงคนที่สายเสพเนื้อเรื่องหรือแม้กระทั่ง gameplay เลยล่ะครับเพราะแท้จริงแล้วเทพผู้สรรสร้างนั้นไม่ใช่ตัวของ The Father แบบที่เราเข้าใจ แต่มันนั้นก็กลับเป็นตัวของ Dark Lord นั่นแหละครับที่เป็นเทพองค์แรกสุดโดยเดิมทีแล้วเนี่ยตัวของ Dark Lord นั้นเป็นเทพที่รักในการสร้างสรรค์ชีวิตขึ้นมามากมายครับแต่แล้วเขาเนี่ยก็ได้ถูกทรยศโดย The Father รวมไปถึงเหล่า Maker นั่นเองครับที่ได้ทำการร่วมมือกันปิดผนึกตัวตนของ Dark Lord อีกด้วยทำให้ความโกรธแค้นของเขานะครับก็ได้เริ่มทวีคูณ แล้วก็บิดเบี้ยวทุกสรรพสิ่ง รวมไปถึงเปลี่ยนให้มิติของเขานะครับกลายเป็นนรกไปนั่นเองครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ได้รับการยืนยันจาก The Father ด้วยนะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นความจริงครับแต่ถึงแบบนั้นเองแล้วพี่ Doom Slayer ก็ยังเลือกที่จะต่อสู้ต่อไปครับเพราะว่าศึกในครั้งนี้มันคือการชี้ชะตาของทั้งจักรวาลเลยก็ว่าได้ทำให้ศึกในครั้งนี้นะครับจะต้องจบลงแบบไม่ทางใดก็ทางหนึ่งครับและท้ายที่สุดแล้วก็กลายเป็นฝั่ง Doom Slayer ที่สามารถใช้ทักษะของเขารวมไปถึงทักษะของผู้เล่นด้วยนะในการเอาชนะไปได้ครับก่อนที่พี่ Doom ของเรานั้นจะได้เริ่มพูดออกมาเป็นครั้งแรกกันเลยล่ะครับ ท้ายที่สุดมหันตภัยการรุกรานจากมิตินรกก็ได้สูญหายไปกับโลกที่กลับมาสู่ความสงบสุขอีกครั้งแต่ถึงแบบนั้นเองแล้วครับ Doom Slayer เองก็ได้รับผลกระทบจากการดับสูญไปของเทพผู้สร้างอีกด้วยเพราะแต่เดิมแล้วเนี่ย Doom Slayer นั้นก็เป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นโดย Dark Lord เหมือนกันนะทำให้เขานั้นอ่อนแรงลงแต่ก็ไม่ถึงกับขั้นตายไปเหมือนกับตัวของ Dark Lord นะครับและนั่นก็ทำให้ตัวของ Doom Slayer ถูกเหล่า Maker นั้นผนึกเขาเอาไว้ในโลงศพหินตามเดิมแบบเดียวกันกับตอนที่เขานั้นได้ตื่นขึ้นมาในครั้งแรกนั่นเองครับ ซึ่งนี่นั่นเองนะครับก็คือบทสรุปเรื่องราวทั้งหมดของชายผู้แข็งแกร่งผู้ที่กวาดล้างนะครับเหล่าปีศาจจากนรกได้ด้วยตัวคนเดียวครับซึ่งก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่าบางไทม์ไลน์เนี่ยเราอาจจะมีผิดบ้างนะครับเรียบเรียงผิดบ้างทางเราก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเรียกได้ว่า Doom ในภาคที่ได้มีการ reboot เนื้อเรื่องออกมาใหม่เนี่ยนะครับก็ได้เป็นการขยายจักรวาลเนื้อเรื่องเรื่องราวของจักรวาลต่างๆของจักรวาล Doom นั่นเองครับรวมไปถึงมีการเปิดเผยเรื่องราวต้นตอของพลังของ Doom Slayer อีกด้วยแหละครับว่าทำไมพี่แกถึงโหดเกินมนุษย์มนาขนาดนี้ โดยเรื่องราวทั้งหมดก็ได้เฉลยให้ผู้เล่นนั้นกระจ่างนะครับในส่วนของ DLC Doom Eternal The Ancient God นั่นเองครับทั้งในส่วนของ part แรกแล้วก็ใน part ที่ 2 เลยนะซึ่งหลังจากนี้แหละเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีใครปลุกผีพี่ Doom แกขึ้นมาให้กลับมาอีกหรือเปล่าแต่ตราบใดที่การรุกรานจากนรกเนี่ยยังคงมีอยู่หรือศึกครั้งใหม่ครั้งหน้าจะจากมิติไหนก็ตามเข้ามาเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าพี่ Doom Slayer ของเรานั้นจะต้องกลับมาเฉิดฉายอีกแน่นอนครับและแน่นอนว่าพวกเราทีมของ Anidex Play นั้นก็อยากจะฝากคำถามไว้ให้กับเพื่อนๆกันซะอีกตามเคยแหละครับว่าถ้าหากเพื่อนๆเป็น Doom Slayer หลังจากที่ได้รับรู้ความจริงทั้งหมดจาก Dark Lord แล้วเพื่อนๆนั้นยังจะคงจัดการกับ Dark Lord อยู่หรือเปล่านะครับหรือแท้จริงแล้วเนี่ยในศึกครั้งนั้นเองเราก็จะปล่อย Dark Lord ไปยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกพวกเรากันด้วยนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยตัวตนของ Dark Lord ตอนแรกมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดหรอกครับแต่ว่ามันเกิดจากการหักหลังอะไรต่างๆนานาคนที่น่าตื้มมากที่สุดเนี่ยเป็นฝ่ายไหนยังไงเนี่ยลองคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะครับถ้าเกิดคลิปนี้นะครับมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับทางเราทางทีมของ Anidex Play ก็ต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้กันด้วยนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของพวกเราลงแล้วและก็เป็น part สุดท้ายนะครับรวมไปถึงเป็นการปิดเรื่องราวของตัว Doom ไปแล้วครับอย่างที่บอกไปนะว่านี่นั้นอาจจะไม่ใช่คลิปละเอียดอะไรมากมายแต่เราก็จะพยายาม wrap up ให้เพื่อนๆนั้นได้รับรู้เรื่องราวคร่าวๆในการที่เพื่อนๆนั้นจะได้ไปเล่นเกมนะครับหรือว่าสนุกกับตัวเนื้อเรื่องบางจุดได้มากยิ่งขึ้นสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ